เดือนซ้อนดาว ดาวส่องแสง สาวสวยรวยเก่ง เธอเป็นลูกหลานของตระกูลผู้ดีเก่าแก่ หลังจากเรียนจบจากอังกฤษ เธอก็ได้เดินทางกลับมาที่ประเทศไทย ดาวส่องแสงก้าวลงจากรถสุดหรู ก็ได้พบกับคุณหญิงแม่จันทา และพี่สาวแสนสวยของเธอ นั่นคือเดือนประดับ พี่สาวที่เป็นความภาคภูมิใจของดาวส่องแสงมาก เพราะพี่เดือนนั้น ทั้งสวยและเก่งในทุกๆด้าน จนดาวส่องแสงได้ยึดถือเอาพี่สาวเป็นแบบอย่าง โอ้คุณหญิงแม่คิดถึงจังเลยค่ะ ดาวส่องแสงพูด พร้อมกับโผเข้ากอดมารดาอย่างออดอ้อน แม่ก็คิดถึงลูกมากจ้า คุณหญิงแม่กล่าวตอบ Hi sister ดาวส่องแสงทักทายพี่สาวเป็นภาษาอังกฤษ พร้อมกับเข้าไปหอมกอดซ้ายขวา ตายจริงลูกดาว ไปอยู่เมืองนอกแค่ไม่กี่ปี กลับมาแล้วติดธรรมเนียมฝรั่งมามากถึงขนาดนี้เชียวหรือ คุณหญิงแม่กล่าวเอ็ดเบาๆแต่แฝงไปด้วยความเอ็นดู เพลาๆหน่อยน้องดาว เดี๋ยวคุณแม่ท่านจะเป็นลมเพราะความกากันของน้องไปซะก่อน เดือนประดับกระซิบบอกดาวส่องแสง อุ้ย คิคิคิ ดาวส่องแสงหัวเราะคิกคักเบาๆอย่างพยายามกลั้นไว้แล้ว แต่กลั้นไม่อยู่ ยังจะมาหัวเราะคิกคักอีกนะแม่ตัวดี คุณหญิงจันทรามองค้อน โถคุณหญิงแม่ขา ลูกหิวจังเลยค่ะ มีอะไรให้ทานบ้างคะ ดาวส่องแสงรีบเปลี่ยนเรื่อง และเข้าไปโอบเอวมารดา เดินเข้าไปในคฤหาสน์หลังงาม แถมยังหันมาขยิบตาให้พี่สาวอย่างแสนซนอีกด้วย เดือนประดับมองตามหลังน้องสาวและแม่ ยังเป็นสุขใจ รอยยิ้มประดับอยู่บนใบหน้าแสนสวยนั้น พิธาธร หนุ่มหล่อรุ่นพี่ของดาวส่องแสง ที่เพิ่งจบปริญญาโทมาจากอังกฤษเช่นกัน เขาเป็นลูกหลานจากตระกูลเศรษฐีใหม่ กล่าวคืออาจจะมั่งมีเงินทอง แต่ไร้ซึ่งชื่อเสียงแห่งวงตระกูล หากเทียบกับดาวส่องแสงแล้ว เขายังห่างชั้นอยู่อีกมากนั่นเอง พิธาธรมายังคฤหาสน์ของดาวส่องแสง ตามคำเชิญของเธอ ชายหนุ่มขับรถหรูเข้าไปจอด เขาก้าวลงจากรถมา ก็ยืนมองคฤหาสน์เก่าแก่ แต่ช่างงดงามและหรูหรามาก พิธาธรยืนตะลึง พี่ธร เสียงของดาวส่องแสงเรียก ทำให้สติของเขากลับคืนมา คุณดาว พิธาธรพูดและยิ้มให้กับเธอ ดาวส่องแสงยิ้มรับ และพูดว่า รีบเข้ามาเลยค่ะ คุณหญิงแม่รออยู่ด้านใน ครับ พิธาธรกล่าวตอบ เขาเดินตามหลังดาวส่องแสงเข้าไปข้างใน อย่างตื่นเต้น คุณหญิงแม่ขา นี่พี่ทอนรุ่นพี่ของดาวที่อังกฤษ ที่ดาวได้แจ้งคุณแม่ไว้ว่า ดาวอยากจะขอให้พี่ทอน มาทำงานที่บริษัทของเราอะค่ะ ดาวส่องแสงพูดจ้อยแจ้วแนะนำเข้ากับคุณหญิงแม่ พิธาธรยกมือขึ้นไหว้คุณหญิงจันทา ผมพิธาธรพิบูลทรัพย์ครับ ชายหนุ่มกล่าวแนะนำตัวอย่างเป็นทางการ คุณหญิงจันทารับไหว้อย่างพอเป็นพิธี และมองสำรวจเขาหัวจรดเท้า ก่อนที่จะพูดว่า พิบูลทรัพย์หรอ นามสกุลไม่คุ้นหูเลยนะ คุณหญิงพูดจบก็กรีดพัดสุดหรู ออกมาโบกเบาๆด้วยท่าทางถือยศถือศักดิ์ คุณหญิงแม่ขา ถึงพี่เขาจะนามสกุลไม่ดัง แต่มีความสามารถมาก เรียนก็เก่ง จบมาด้วยเกรดเฉลี่ยสูงสุดเชียวนะคะ ตอนอยู่ที่นู่น พี่ทอนก็ช่วยดาวเอาไว้มาก ทั้งช่วยเก็งข้อสอบและติวหนังสือให้ และช่วยเหลือดาวในหลายๆเรื่องเลยนะคะ ดาวส่องแสงพูด พร้อมกับนวดขาคุณหญิงแม่ไปด้วย อย่างประจบเอาใจ นั่งลงก่อนสิ คุณหญิงจันทาพูดกับพิธาธร ครับ ชายหนุ่มกล่าวรับ และนั่งลงที่โซฟาสุดหรูหรา เรียนจบอะไรมาหรือ คุณหญิงเอ่ยถาม บริหารธุรกิจครับ พิธาธรตอบกลับ ฉันจะรับเธอเข้ามาทำงานในตำแหน่งผู้จัดการแล้วกัน คุณหญิงจันทากล่าว และชำเลืองมองเขาด้วยหางตา ขอบพระคุณครับ พิธาธรพูด ด้วยรอยยิ้มบางๆ คุณหญิงแม่น่ารักที่สุดเลย ดาวส่องแสงพูดอย่างดีใจ ก่อนที่จะกอด และเอาหัวซบลงไปที่ตักของคุณหญิงแม่ราวกับเด็กน้อยขี้อ้อน คุณหญิงก็ลูบที่ศีรษะของบุตรสาวคนเล็ก อย่างแผ่วเบาด้วยความเอ็นดู ของว่างมาแล้วค่ะ เสียงของใครคนหนึ่งลอยเข้ามา เดือนประดับนั่นเอง เธอเดินเข้ามาพร้อมกับสาวรับใช้ หญิงรับใช้ถือถาดใส่ของว่างและเครื่องดื่ม ที่ตกแต่งอย่างสวยงามเข้ามาด้วย สาวใช้จัดวางของว่างและเครื่องดื่ม ลงบนโต๊ะอย่างระมัดระวัง พี่เดือนของน้อง ดาวส่องแสงพูด พร้อมกับลุกขึ้นไปกอดพี่สาวสุดที่รัก เดือนประดับยิ้มอย่างเอ็นดู ก่อนที่จะพูดว่า ขี้อ้อนอย่างกับแมวเลยนะเรา สองพี่น้องแยกออกจากกัน ดาวส่องแสงไปนั่งอยู่ข้างๆแม่ ส่วนเดือนประดับก็เดินไปนั่งที่โซฟาอีกด้านหนึ่ง ซึ่งตรงข้ามกับพิธาธรที่นั่งอยู่ก่อนแล้ว พี่ทอน นี่พี่เดือน พี่สาวสุดที่รักของดาวเองค่ะ ดาวส่องแสงแนะนำเดือนประดับให้กับพิธาธร พิธาธรมองไปที่เดือนประดับ และพูดว่า ยินดีที่ได้พบนะครับ ผมพิธาธรพิบูลทรัพย์ครับ เขายิ้มให้เดือนประดับอย่างเป็นมิตร เดือนประดับก็ยิ้มตอบกลับ และกล่าวว่า ยินดีที่ได้พบเช่นกันค่ะ เดือนประดับนั้น แตกต่างจากคุณหญิงแม่ของเธอมาก เพราะเธอเป็นคนไม่ถือยศถือศักดิ์ ทั้งสวยและจิตใจดีราวกับนางฟ้าบนดินเชียวแหละ พิธาธรตกตะลึงในความสวยของเดือนประดับเป็นอย่างมาก ว่าคุณดาวสวยมากแล้วนะ แต่ยังไม่ได้ครึ่งของคุณเดือนเลย พิธาธรคิดในใจ ลองชิมของว่างดูสิคะพี่ธร พี่เดือนพี่สาวสุด perfect ของดาว เป็นคนทำเองเลยนะคะ ดาวส่องแสงพูดกับพิธาธรอย่างสดใส เธอภูมิใจที่ได้อวดพี่สาวของตัวเองเป็นอย่างมาก ครับผม ชายหนุ่มพูด ก่อนที่จะลองตักของว่างเข้าปาก โอ้อร่อยมากครับ เขากล่าวชม พร้อมกับทำตาลุกวาว ใช่ไหมล่ะคะ พี่สาวของดาวคนนี้เก่งทุกเรื่องจริงๆค่ะ ดาวส่องแสงพูด พร้อมกับยิ้มอย่างแสนจะภาคภูมิใจ น้องดาวก็พูดเกินไป เดือนประดับปรามน้องสาวเบาๆ ไม่เกินไปสักนิดเลยค่ะ เรามีดีให้อวดก็ต้องอวดนะคะพี่เดือน น้องสาวแสนสนพูด ผมก็เห็นด้วยครับ พิธาธรกล่าวเสริมทับเข้าไปอีก เดือนประดับยิ้มและส่ายหัวเบาๆ และพูดว่า ชมจนจะลอยไปถึงดวงจันทร์แล้วค่ะ ทุกคนหัวเราะเบาๆอย่างขบขัน หลายเดือนผ่านไป พิธาธรเข้านอกออกในคฤหาสน์หลังงามของสองพี่น้องดาวเดือนอยู่ตลอด เขาทำงานเก่งและแสนดีอบอุ่นมาก จนสนิทสนมกับทุกคนภายในบ้าน วันหนึ่ง ดาวส่องแสงกลับมาจากช้อปปิ้ง เธอเห็นพิธาธรยืนจับมือเดือนประดับอยู่ เธอตกใจและรู้สึกโกรธมาก จึงเดินเข้าไปและพูดว่า พี่ธรทำอะไรคะ พิธาธรหันมาเห็นดาวส่องแสงก็ตกใจมาก เขาปล่อยมือของเดือนประดับ และพูดด้วยเสียงลนลานว่า คุณดาวกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย พี่เดือนคิดจะแย่งพี่ธรไปจากดาวหรอ ดาวส่องแสงพูดขึ้นเสียงกับพี่สาวเป็นครั้งแรก แย่งอะไรกันดาว พี่งงไปหมดแล้วนะ เดือนประดับพูดอย่างสับสน ดาวกับพี่ทอนเราคบกันตั้งแต่อยู่ที่อังกฤษแล้ว แต่ดาวยังไม่กล้าเปิดเผย เพราะรู้ว่าคุณหญิงแม่ท่านเป็นคนไว้ตัว ถ้าท่านรู้ว่าเราสองคนคบกัน ท่านก็จะมีอคติกับพี่ทอน เพราะพี่เขาไม่ได้มาจากตระกูลผู้ดี ดาวเลยต้องให้พี่ทอนเข้ามาในฐานะรุ่นพี่ก่อน เพื่อจะได้มาพิสูจน์ตัวเองกับคุณหญิงแม่ ดาวส่องแสงพรั่งพรูความในใจออกมาจนหมดเปลือก พี่ไม่เคยรู้เลย เดือนประดับพึมพำ เธอมองไปที่พิธาธร ด้วยสายตาไม่พอใจเป็นอย่างมาก พิธาธรหลบสายตาของเดือนประดับ เขาเข้าไปใกล้ดาวส่องแสง และกระซิบว่า คุณดาวออกไปคุยเป็นการส่วนตัวกับพี่สักครู่ได้ไหมครับ ดาวส่องแสงยังยืนนิ่งน้ำตาคลอเบ้า พิธาธรจึงดึงมือของดาวส่องแสงและลากกึ่งจูงออกไปด้านนอก ทั้งสองคนเดินออกไปคุยกันหน้าตาเคร่งเครียดที่สนามหญ้า ก่อนที่พิธาธรจะพาดาวส่องแสงขับรถออกไปจากคฤหาสน์ เดือนประดับยืนมองอย่างครุ่นคิด ดาวส่องแสงนั่งหน้าเครียดอยู่บนเตียง เสียงเคาะประตูดังขึ้นมา พี่เข้าไปนะน้องดาว เสียงของเดือนประดับดังขึ้นมา ก่อนที่เจ้าตัวจะเปิดประตูและเดินเข้ามา พี่สาวถือแก้วใส่นมร้อนเข้ามาด้วย ดื่มนมอุ่นๆสักหน่อยสิ เดือนประดับยื่นแก้วให้น้องสาว ดาวส่องแสงยังนิ่งเฉย ไม่แม้จะมองหน้าพี่สาวด้วยซ้ำ พี่ไม่เคยรู้ว่าน้องดาวกับเขาคบกัน จู่ๆวันนี้ เขาก็มาสารภาพรักกับพี่ ทีแรกพี่ก็ไม่ได้นึกรังเกียจ เพราะคิดว่าเขาเป็นคนดีคนหนึ่ง แต่ตอนนี้พี่รังเกียจเขามากที่ทำแบบนี้ เดือนประดับพูดกับน้องสาว ดาวส่องแสงหันกลับมามองหน้าพี่สาว ไม่จริง พี่ทอนบอกกับดาวว่า พี่เดือนเข้าหาเขาก่อน และบอกว่าเจ็บมือ พี่ทอนเลยแค่ดูมือพี่เดือนให้แค่นั้น ดาวส่องแสงโต้กลับแบบโกรธๆแล้วน้องก็เชื่อเขาหรอ เดือนประดับพูด และมองหน้าน้องสาวอย่างผิดหวัง สองพี่น้องเมินหน้าใส่กัน ทั้งทั้งที่เคยรักกันมาก แต่ต้องมาแตกแยกกันเพราะผู้ชายเพียงคนเดียว พิธาธรมาหาเดือนประดับที่คฤหาสน์ คุณเดือน ผมขอโทษเรื่องเมื่อวานด้วยนะครับ พิธาธรพูดและทำสีหน้าเศร้าๆคุณคบกับน้องดาวอยู่แล้ว ทำไมถึงไม่บอกฉัน แถมยังจะมาสารภาพรักอีก เดือนประดับต่อว่าอย่างโมโห ผมไม่ได้คบกับคุณดาวแล้วนะครับ จริงอยู่ที่เราเคยเดทกันอยู่พักหนึ่ง แต่ผมรู้สึกว่าเราไปกันไม่ได้ ผมก็เลยบอกยุติความสัมพันธ์ไปแล้ว แต่คุณดาวเธอไม่ยอมเลิก และคิดไปเองว่าเรายังคบกันอยู่ พิธาธรแก้ตัวไปเรื่อย คนโกหก เสียงของดาวส่องแสง ตะโกนเข้ามา ก่อนที่เธอจะเดินมาจากที่ซ่อน คุณดาวอยู่ตรงนั้นมาตลอดเลยหรอครับ พิธาธรถามด้วยสีหน้าซีดเผือก ใช่ ดาวได้ยินหมดทุกอย่างแล้ว ไม่คิดเลยว่าพี่จะเป็นผู้ชายเลวทรามได้ขนาดนี้ ดาวส่องแสงพูดและจ้องหน้าผู้ชายเลวอย่างเอาเรื่อง ชายหนุ่มถึงกับเขาอ่อน เขาทรุดตัวลงนั่งที่พื้น และพูดว่า พี่ขอโทษนะครับน้องดาวพี่ผิดไปแล้ว พี่ยอมรับผิดที่ไปบอกชอบคุณเดือน แต่มันเป็นความหลงแค่ชั่วครู่ในความสวย แต่พี่รักคุณดาวมากนะครับ พิธาธรพูดจบ ก็เข้าไปจับมือดาวส่องแสง และร้องไห้ออกมา แสดงเก่งนี่ น้ำตาสั่งได้เชียวพ่อคุณ เห็นว่าเราสองคนพี่น้องโง่นักหรอ ถึงคิดจะมาปั่นหัวพวกฉันได้ เดือนประดับพูดอย่างสมเพช พิธาธรก็ยิ่งร้องไห้หนักขึ้น และเอาหน้าซบไปที่มือของดาวส่องแสง ดาวส่องแสงสะบัดมือออกอย่างแรง และพูดว่า ออกไปจากบ้านของพวกฉันเดี๋ยวนี้ และอย่ากลับมาให้เห็นหน้าอีก เธอพูดอย่างเด็ดเดี่ยว ไม่ครับ คุณดาวให้อภัยผมด้วย ผู้ชายช่วยยังคงคร่ำครวญ พี่ยามคะเข้ามาลากผู้ชายคนนี้ออกไปที ดาวส่องแสงตะโกนเรียกพนักงานรักษาความปลอดภัย ชายร่างใหญ่สองคนเข้ามาหิ้วปีกของพิธาธรออกไป คุณดาวคุณเดือน อย่าทำอย่างนี้กับผม เสียงของผู้ชายเลวยังดังแว่วมา มันถูกลากออกไปจนพ้นสายตาแล้ว สองพี่น้องยืนมองหน้ากัน และยิ้มออกมา ผู้ชายคนนั้นคงไม่รู้ว่า ดาวรักพี่เดือนมากแค่ไหน และเชื่อมั่นในตัวของพี่สาวคนนี้เสมอ ไม่มีวันที่ดาวจะเชื่อคนอื่นมากกว่าพี่เดือนอยู่แล้ว ดาวส่องแสงพูดจบก็เดินเข้าไปกอดเดือนประดับ ใช่แล้ว ผู้ชายพันนั้นไม่รู้หรอกว่า เราสองคนพี่น้องรักกันมากแค่ไหน เดือนประดับพูดอย่างหนักแน่น พี่สาวและน้องสาวยืนกอดกันอย่างอบอุ่น